ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอ ตอนที่ สี่สิบ สิบเอ็ด ปี แห่งการจำพรรษาทางภาคเหนือของท่านพระอาจารย์มั่น การจำพรรษาของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ในจังหวัดเชียงใหม่ทราบว่าท่านจำพรรษาที่หมู่บ้านจอมแตงอำเภอแม่ริมหนึ่งพรรษาที่บ้านโป่งอำเภอแม่แตงหนึ่งพรรษาที่บ้านกลอยอำเภอพร้าวหนึ่งพรรษา ในเขาอำเภอแม่สวยหนึ่งพรรษา ที่บ้านปู่พระยาอำเภอแม่สวยหนึ่งพรรษา ที่วัดเจดีย์หลวงหนึ่งพรรษา ที่บ้านแม่ทองทิพย์อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหนึ่งพรรษาที่จังหวัดอุตรดิตถ์หนึ่งพรรษา ส่วนที่ท่านเที่ยวบำเพ็ญสมณธรรมในที่ต่างๆตามบ้านป่าบ้านเขานั้นจำไม่ได้ทุกสถานที่ไป และไม่สามารถนำมาเรียงลำดับพรรษาก่อนและหลังกันได้เพราะท่านเที่ยวอยู่แถบจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายนานถึงสิบเอ็ดปีต่อไปจะขอระบุเฉพาะหมู่บ้านที่ท่านพักซึ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์เป็นแห่งๆไป ที่ไม่จำเป็นจะไม่ขอกล่าวถึงท่านพักอยู่ในที่นั้นๆไม่ว่าจำพรรษาหรือเที่ยววิเวกธรรมดาเว้นวัดเจดีย์หลวงนอกนั้นทราบว่า เป็นป่าเป็นเขาซึ่งเป็นป่าที่เปลี่ยวๆแทบทั้งนั้น และเป็นการเสี่ยงต่อพยันตรายหลายอย่างมาตลอดระยะที่ท่านเที่ยวบำเพ็ญ ฉะนั้นประวัติของท่านพระอาจารย์มั่นจึงเป็นประวัติที่สำคัญมากทั้งการเที่ยวธุดงค์กรรมฐานและการรู้เห็นธรรมประเภทต่างๆเป็นเรื่องแปลกและพิสดารผิดกับประวัติพระอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นนักท่องเที่ยวบำเพ็ญเหมือนกันอยู่มากเริ่มแรกที่ท่านออกปฏิบัติในเขตจังหวัดเชียงใหม่ท่านไปเที่ยวและพักอยู่เพียงองค์เดียวถ้าเป็นแบบโลกก็ว่าเปล่าเปลี่ยวที่สุดความหวาดหวั่นพรั่นพรึงคงแทบไม่หายใจเพราะความกลัวบังคับอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่เป็นอันกินอยู่หลับนอนได้แต่สำหรับท่านแล้วในอิริยาบถทั้งสี่ซึ่งเป็นเรื่องของบุคคลผู้เดียว ท่านถือว่ามีความสุขทางกายทางจิตและสะดวกทางความเพียรมากเพราะการถอดถอนกิเลสท่านก็ถอดถอนได้ด้วยอำนาจความเพียรของบุคคลผู้เดียวดังที่กล่าวผ่านมาแล้ว ต่อมาค่อยมีพระทยอยไปหาท่าน มีเจ้าขุนเทศอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ท่านอาจารย์สารท่านอาจารย์ขาววัดถ้ำกองเพลเป็นต้น แต่อยู่กับท่านชั่วระยะกาลเท่านั้นท่านก็สั่งให้ออกไปหาที่วิเวกตามที่ต่างๆแถบหมู่บ้านชาวเขาที่ตั้งอยู่ห่างๆกันที่ชายเขาบ้างบนหลังเขาบ้างหมู่บ้านละ สี่ถึงห้า หลังคาเรือนบ้าง เก้าถึงสิบ หลังคาเรือนบ้างพอได้อาศัยเขาไปวันๆท่านเองก็ชอบอยู่ลำพังองค์เดียวตามนิสัยพระกรรมฐานสมัยท่านพระอาจารย์มั่นเป็นผู้นำพาดำเนินครั้งนั้นปรากฏว่าเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์มาก เที่ยวแสวงหาธรรมกันแบบเอาชีวิตเข้าประกันจริงๆไม่อาลัยชีวิตยิ่งกว่าธรรมที่ใดมีสัตว์เสือชุมท่านชอบสั่งให้พระเณรไปอยู่ที่นั้นเพราะเป็นที่ช่วยกระตุ้นเตือนสติปัญญาไม่ให้นิ่งนอนใจ ความเพียรก็จำต้องติดต่อกันไปเองและเป็นเครื่องหนุนให้จิตใจมีกำลังขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าปกติที่ควรจะเป็น ท่านเองก็พักบำเพ็ญเป็นสุขวิหารธรรมอยู่สบายในป่าในเขาที่สงัดปราศจากผู้คนทั้งกลางวันกลางคืนการติดต่อกับพวกกายทิพย์เช่นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมนาคครุฑ ภูตผีที่มาจากที่ต่างๆท่านก็ถือเป็นธรรมดาเช่นเดียวกับมนุษย์ติดต่อกับพวกมนุษย์ชาติต่างๆที่รู้ภาษากัน เพราะท่านชำนิชำนาญในทางนี้มาช้านานท่านพักอยู่ที่ป่าช้าที่เขาโดยมากก็ทำประโยชน์แก่พวกกายทิพย์นี้และพวกชาวเขาซึ่งเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่ค่อยมีแง่งอนต่างๆเวลาเขารู้นิสัยและซาบซึ้งในธรรมท่านแล้วเขาเคารพเลื่อมใสท่านมากแบบเอาชีวิตเข้าประกันได้เลย คำว่าชาวป่าชาวเขาเช่นพวกอีก้อขมุมูเซอร์แมวยางเหล่านี้ตามความคาดหมายของคนทั่วไปเข้าใจว่าเขาเป็นคนป่าคนเขารูปร่างทั้งหญิงทั้งชายต้องขี้ริ้วเลอะเทอะตัวดำกำโคลนราวกับตอตะโกแน่ๆแต่ท่านว่าคนพวกนี้รูปร่างหน้าตาสวยงามมากและขาวสะอาดสะอ้านกิริยาเรียบร้อยมีระเบียบขนบธรรมเนียมดีเคารพนับถือผู้ใหญ่และผู้เป็นหัวหน้าในหมู่บ้านดีมากสามัคคีกันดีไม่ค่อยมีประเภทแหวกแนวแฝงอยู่ในหมู่บ้านเหล่านั้นในสมัยนั้น มีความเชื่อถือผู้ใหญ่และหัวหน้าบ้านมากหัวหน้าพูดอะไรชอบเชื่อฟังและทำตามไม่ดื้อดึงฝ่าฝืนสั่งสอนก็ง่ายไม่ค่อยมีทิฐิมานะคำว่าป่าแทนที่จะเป็นป่าเถื่อนแบบสัตว์แต่กลับเป็นป่าแห่งคนดีมีสัตย์มีศีลไม่มีการฉกลักขโมยปล้นจี้เหมือนป่ามนุษย์ล้วนๆป่าไม้ป่าสัตว์เป็นป่าที่ไม่ค่อยได้ระเวียงระวังมากเหมือนป่ามนุษย์ล้วนๆที่เต็มไปด้วยภัยนานาชนิดกิเลสความโลโภโทโสโมโห เป็นป่าลึกลับชนิดที่โดนเอาเอาไม่เว้นแต่ละเวลา เมื่อโดนเข้าแล้วต้องเป็นแผลลึกอยู่ภายใน และคอยทำลายสุขภาพร่างกายและจิตใจให้เกิดทุกข์เสียหายไปนานๆ ไม่ค่อยมีเวลาหายได้เหมือนแผลชนิดอื่นๆ และไม่ค่อยสนใจหายามาระงับหรือกำจัดกันด้วย แผลลึกที่กิเลสเหล่านี้ตำจึงมักจะเป็นแผลเรื้อรัง ผู้ถูกตำก็มักปล่อยทิ้งไว้ให้หายไปเอง ป่าประเภทนี้มีอยู่ในใจของมนุษย์หญิงชายพระเณรทุกคน ไม่เลือกหน้า ถ้าเผลอก็เสียท่าให้มันจนได้ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านว่า เท่าที่ท่านพยายามอยู่ในป่า ก็เพื่อจะกำจัดตัดป่าเสียร้ายภายในตัว คึกคะนองและโหดร้ายทารุณ ไม่มีวันสงบซบเซาลงบ้างเลยนี้ ให้สงบหรือตายไปจากใจพอได้อยู่สบายหายวุ่นบ้าง สมกับมนุษย์เป็นสัตว์ฉลาดแสวงหาความสุขใส่ตน ในเวลาที่ได้เกิดมาเป็นคนทั้งชาติ ไม่ขาดทุนศูนย์อำนาจวาสนา แห่งความเป็นมนุษย์ไปเปล่าๆ การอยู่ป่าอยู่เขาเช่นนั้น เวลามีหมู่คณะไปอาศัยท่านการอบรมสั่งสอนก็เด็ดเดี่ยวไปตามสถานที่และผู้ไปเกี่ยวข้อง เพราะผู้ที่ไปหาท่านโดยมาก มักมีแต่ผู้กล้าตายแบบเสียสละทุกอย่างแล้วทั้งนั้น การสั่งสอนจึงทำให้สมภูมิทั้งสองฝ่าย จะตายก็ยอมให้ตายไปด้วยความเพียร เมื่อชีวิตยังเป็นอยู่ ก็ขอให้รู้ให้เห็นธรรมและหลุดพ้นจากทุกข์ภายในใจ ไม่ต้องกลับมาเกิดตายและทนทุกข์ซ้ำซากอยู่ในโลก ไม่มีขอบเขตแห่งความสิ้นสุดนี้ การอบรมสั่งสอนพระในคราวอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ผิดกับแต่ก่อนอยู่ ไม่มีการอนุโลมผ่อนผันใดๆเลย แม้พระที่ไปอบรมกับท่านโดยมากก็เป็นพระประเภทปฏิโลม ฟังกันแบบปฏิโลม คือคอยจ้องมองดูกิเลสของตัวจะแสดงขึ้นมาอย่างไรบ้าง เพื่อปราบปรามให้หายพยศลดกำลังลงโดยถ่ายเดียว มิได้ไปสนใจคิดว่าท่านเทศหนักไป เผ็ดร้อนไป ยิ่งท่านเทศเผ็ดร้อนเท่าไหร่ธรรมก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นลำดับ ใจก็ยิ่งสงบแนบแน่นดีสำหรับผู้ที่อยู่ในขั้นสงบ ผู้อยู่ในขั้นปัญญา จิตก็พยายามคิดค้นตามคำเทศท่านไปเรื่อยไม่ลดละ ท่านอยู่จังหวัดเชียงใหม่เทศธรรมขั้นสูงมาก เพราะความรู้ท่านก็เต็มภูมิ ผู้ไปศึกษาอบรมก็มีภูมิจิตสูงและเป็นไปด้วยความหมายมั่นปั้นมือ ที่จะให้รู้ให้เห็นขั้นสูงขึ้นไปเป็นลำดับลำดาจนสุดภูมิ นอกจากเทศธรรมดาแล้วยังมีธรรมแปลกๆคอยดักใจผู้คิดออกนอกลู่นอกทางอีกด้วย ประเภทหลังนี้มีอำนาจมากในการดักจับและปราบโจรภายในของพระที่ชอบขโมยสิ่งของเจ๋ง แบบไม่เลือกการสถานที่คือขโมยคิดเรื่องร้อยแปดตามนิสัยของคนมีกิเลสไม่ใช่แบบเขาขโมยกันทั่วๆไป